สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับสวัสดีตอนเช้าครับผมนะครับพบกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้กับน้องเรือง แฟมิลี่ นะครับ เอาน้องเรืองหันมานี่หน่อยลูกมามานี่หน่อยดูกินอะไรนะกินอะไรมาดูสิ นี่นะครับ วันนี้ก็ได้อาหาร นะครับโปรดนะครับผมนะนานๆจะได้กินสักทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามัน ทั้งหนามเลยนะแม่นะครับทั้งหนามทั้งสูงนะครับผมนะครับเราก็ต้องไปเลือก อ่าต้นไหนที่มันแก่ๆนะครับผมนะต้นถ้าต้นอ่อนนี่หนามมันจะเยอะและหนามยาวนะครับผม นะครับอันนี้จะเป็นต้นอ่า สิบปีขึ้นไปนะครับนะช้างถึงจะชอบกินนะครับว่าเพราะอ่า มันจะกรอบกว่านะครับนะมีความมันนะครับ อ่ากินกินกิ่งได้เลยนะครับผมนะครับ อ่าถ้าเป็น ดูคุณยายครับ คุณยายกินกิ่งใหญ่เลยนะครับผม นี่ครับ นะครับก็ได้ถ้าพูดไปตามอันนี้ก็ได้บริหารบริหารฟันไปด้วยนะครับแต่ก็ อาจจะไม่ให้กินใหญ่จนเกินไปนะครับเนาะ นะครับ น้องก็จะกิน ประมาณนี้ครับ นี่ครับวันนี้พ่อควานก็ไปตั้งแต่ ตีห้าครับผมเพราะว่า ได้ขี่รถ ขี่รถหาดูเอาไว้นะครับว่าต้นไหนช้างมันจะกินนะครับเพราะว่าบางต้นเราตัดมานี่ช้างไม่กินเลยนะครับ มันอาจจะเป็น อายุมันยังไม่พอหรือเปล่านะครับผม นี่ต้นนี้นี่กินดีนะครับพ่อควานก็พยายามนะ ค่อยๆเอาให้กินนะครับไม่ให้กินหมดครั้งเดียวนะครับผม นะครับ นี่นะครับ กินกิ่งกิน อาจจะเป็นยาไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเราก็พยายามหาไม้หาอะไรให้น้องช้างได้กินแต่ว่า ยุงเยอะมากครับคุณแม่นะครับแทบจะไม่ได้นอนนะครับเพราะควานลุกดูแลนะครับช้างนี่นอนไม่ได้เลยนะครับ อ่าตาก็จะซึมๆหน่อยนะครับผมไม่รู้จะหาวิธีไหนนะครับ <coughs> จะซื้อเครื่องอ่าพ่นยาที่เขา อ่าโฆษณา ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูว่าเราได้อะไรมานะครับ นี่นะครับไปตั้งแต่ อ่าไปตั้งแต่ตีห้าครับผมนะไปตัด นะครับ ก็ทอนลงมานะครับ นี่ครับได้มาหนึ่งคันรถนะครับก็น่าจะได้กินวันนี้ นะครับทั้งวันนะครับวันนี้จะให้กินไม้ทั้งวันเลยนะครับผม นะครับ นี่ นะครับ ส่วนหญ้าก็ได้มานะครับเมื่อวานนี้ก็ไปตัดหญ้ามานะครับผม นี่นะครับ นี่ครับร้านกาแฟก็คงจะ เป็นไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะครับนี่ก็ดูว่า อาจจะสมควรแค่ไหนนะครับนะ ถ้ามี ทุนพอก็น่าจะได้ขายนะครับกาแฟ <laughs> นะครับเพราะว่ามันยังยุ่งอยู่กับหาอาหารช้างของเรานะครับผม นะครับ นี่ครับนี่หญ้าก็ได้มาเมื่อวานนะครับเนาะ ส่วนหญ้าของคุณป้าดวงรัตน์นะครับเดี๋ยวควันโก้ก็จะ ทำคลิปให้ดูนะครับผมเนาะ หญ้าของคุณป้าดวงรัตน์นี่เป็นหญ้า อ่าหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานเยอะเยอะพอสมควรนะครับอืม ก็ได้เติม เติมมา ให้หนึ่งพันคะแนนนะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับคุณป้านะครับนี่อ่ะมาดูอาหารต่อไปนะครับ นี่ก็ใกล้แล้วนะครับนะใกล้จะหมดแล้ว <laughs> นะครับรอเพจอ่า อ่าส่งข้อความเข้ามานะครับผมเราก็จะได้ไปรับหรือว่า วันที่ วันที่เจ็ดนะครับฟานโก้ก็จะอ่าไปพัทยานะครับเพื่อพาน้องจักร ไปฉีดวัคซีนนะครับแล้วเราก็จะใส่สับปะรดมาด้วยนะครับผม นะครับแต่จะไม่เยอะเท่าไหร่ว่ามันไกลเนาะ นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นบริเวณนะครับนะอาณาจักร <laughs> อาณาจักรของเรานะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จะให้น้องช้างเรายืน อ่าเพิ่มอุณหภูมิสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะยิง อ่าสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็วสวัสดีสวย ดีดี ทิศมามามาใกล้ๆนี่มา สวัสดีสวยหน่อย สวัสดีคุณแม่หญิงเลยสวัสดีคุณแม่หญิง นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่จ๋า นะครับที่เติม อาอาหารให้เมื่อคืนนี้นะครับผม นะครับ ครับผมวันนี้ก็เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับนะ เราก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับแต่วันนี้อาจจะ รอบเย็นเลยก็ได้นะครับเนาะนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับว่าน้องได้กินอะไรวันนี้นะครับผมคุณหมอก็จะมาวันนี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ